สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Plants vs Zombies นะครับผม พืช ยิงตัวซอมบี้แต่ซอมบี้ดันหัวหลุดเป็นอะไรที่ Amazing มาก และผมได้เสีย100เพชรให้กับตัวนี้ Squash นะครับผม cooldown นานนานแต่ถ้าอัปเกรดไป cooldown น่าจะน้อยลงนะ ผมจะเรียกไอ้นี่ว่าไงดี มะละกอเขียว ใช่ มันคือมะละกอเขียว โอเค วันนี้เนี่ยผมก็จะพามาตีบอสนะครับผม ผมเล่นผ่านแล้วครับผม เมืองโลกอนาคตผมเล่นผ่านแล้ว เหลือแต่ตีบอสนะครับผม โอเค ต้นนี้เนี่ยคือมันจะเก็บพลังไปเรื่อยๆ แล้วก็ปล่อยชาร์จมาทีเดียว มันเอาตัวติด Sun Garden มา อย่างน้อยตัวติด Sun Garden ก็มีดีบ้างแหละ อันติ น่ารำคาญมากเลยตัวบิน เคลียร์ ผมรู้แล้ว รู้แล้ว รู้แล้วว่าจะทำไง ใช้ตีตรงนี้คนเดียว มันก็ได้จะสองอัน โอ้ ฉลาดจัดเลย ผมนี่มันฉลาดได้ถึงขนาดนี้ได้ยังไง ผมฉลาดจังเลยใช่ไหมเนี่ยยิงโอ้ โอ้ มันเสกตัวอะไรมา มันเสกตัวอะไรมา อะไรนี่ ตัวผีสิง โอเค ชึบ ชึบ เอ้า ไม่มีตัวบินเหรอ โอ้ เสียของฟรีเลยทีนี้ ขอให้ตีไฟ ขอให้ตีไฟ ตีแตกแล้ว ขอให้ตีไฟ โอเค นี่แหละความมหัศจรรย์ คนอาจจะยังไม่รู้ แต่ถ้าทุกคนทำแบบนี้ ทุกคนรู้แน่ๆ เป็นภาพที่สวยงามจริงๆ นี่แหละที่เขาเรียกว่าสวยงามของแท้ แล้วดูเดอะฮักแบบไซเบอร์พัง 2.8 ยังสู้ไม่ได้อะ ตี้นี้สู้ไม่ได้จริงๆ ตี้ผักโขมไร้เทียมทาน ฮ่าฮ่า ตายแล้ว ผักโขมไร้เทียมทานนี่ชนะทุกตาจริงๆ อย่าหาวางตามนะ วางตามนี่ ตายอย่างเดียวอะ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะวาร์ปไปโลกแห่ง มันก็จะโลกไปในดินแดนอันแสนห่างไกล นั่นก็คือยุคกลางในตำนานนั่นเอง ว้าว คือมึงไปโลกอนาคต คือมึงไปโลกอนาคตแล้ว แต่สมองมันไม่มีขาย มึงเลยย้อนยุคกลับมายุคกลาง ที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรเลย โคตร make sense เลย ความยากระดับ 4 มาเล่นตานี้กันเถอะ จะตัดต่อไม่เยอะนะ นี่มันมีตัวตลกที่เคยเห็นอยู่แต่พ่อมดไม่เคยเห็นว่ะ ใน arena เนี่ย ไม่เคยสังเกตว่ามีพ่อมด ตีเรามา สควอช เห็ดอันนี้มา ซันชู โอเค เรามีตัวกินหลุมศพอยู่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ตัวกินหลุมศพจงเจริญ ฟีด สควอชเนี่ยค่อยออกลงทีหลัง แล้วผมเอาซันฟลาเวอร์มาทำไมเนี่ย โอ้โห คือเจ๊ว่าไงอ่ะ นี่ไง โอเค เร่งเวลาไปยาวๆ โอเค ระวังเห็ดแฝงครบทุกแถวแล้ว น้องชอยอยู่ล่างสุดเลยนะ ถ้าใครไม่เห็น ถ้าใครไม่เห็นเดี๋ยวใส่อีโมจิ ทุย ลิ้นพัน โอเค พี่เบิ้ม เป๊ะ พี่เบิ้มไม่โจมตีหลุมศพอ่ะ โอ้ มันความดึงติดปากแล้วทีนี้ โอเค ผมเรียกไอ้นี่ว่าอะไรนะ ผมเรียกสควอตว่าอะไรนะ มะเขือเขียวเท่านั้น มะเขือเขียวในตำนาน เร็วๆหน่อย พวกซอมบี้ไร้ประโยชน์ โอ้ ไหนว่ายาก มีแค่บองชอยแค่นี้ก็ง่ายแล้ว ไม่ต้องมา จำได้ในอารีนา เล่นงานไว้หนักเลย เฮ้ย หัวกระแปงมา โอ้ ผมวางลงผมเนี่ย โอเค หัวกระแปงมา มีอยู่ที่วางกัน โอ้ สาเหตุ นิสัยไม่ดี พวกพืชนิสัย เอ้ย เออ ถูกแล้ว ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันโดนสควอตแล้วตายแล้วเสียงแจ้งเตือนอะไรอีกเนี่ย โอ้ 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 มันโดนพี่เบิ้มมันจะตายไหม โอเค คิดว่ามันจะสะท้อนกลับมาเป็นพี่เบิ้มร่างใหญ่กว่าเดิม โอเค พ่อมดเปรต พ่อมดนิสัยไม่ดี น่าเกลียดมาก เอาไปไกลๆ โอเค วางบอลนะจุดนี้อีกแล้ว ตีด้านหลังได้ บ้องชอยรู้ตั้งนานแล้วว่าตีด้านหลังได้ แต่ทำไมมันตีไม่ตาย ปกติมันตายไม่ใช่เหรอ ชึบ เป๊ะ ชึบ ไม่นะ มันมาทำไมเนี่ย พ่อมดเอสเปรสโซ่ อะไร ทุย ลิ้นชอบพันกัน จงลืมไปซะ เพราะผมไม่ได้ใช้สูตรโกงอะไรเลย เย้ ชนะได้ไง แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจเงินที่มันหายไปนะครับผม เอาไปลงทุนนิดนึง คลิปละด่านก็ว่าได้นะเนี่ย โอเค โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่อยากดูพาร์ทต่อเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์ด้วยนะครับผม และเหมือนว่าใกล้จะจบแล้วด้วย Dark Age มีด่านน้อยนะ แต่ยากนิดนึง โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่อยากดูคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ